ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้แอตต้อมมาแนะนำร้านอร่อยหนึ่งร้านนะครับ เรียกว่าอยู่ในกรุงเทพนะครับ ผมไม่ไกลเลยนะครับผมและก็เรียกว่าเป็นร้านลับที่ไม่ลับอีกต่อไปนะครับ ถ้าแอตต้อมมานะครับเพื่อนอันนี้ใครที่ชอบครัวซอง หรือว่าชอบช็อกโกแลตหรือว่าชอบเค้กนะครับ หรือว่าอาหาร อิตาเลียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกนะครับ ผมนี่ครับน่าทานไหมครับ นี่ครับจานใหญ่ๆเลยครับชิ้นใหญ่ๆเลยแล้วก็เฟรนช์ฟรายนะครับที่นี่ทำใหม่ทุกจานเลยนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเย็น เครื่องดื่มร้อนนะครับ เรียกว่า signature ของร้านแต่ละอย่างนะครับ สุดยอดเลยนะครับ เป็นร้านลับที่พูดต่อๆกันครับ เรียกว่าสุดยอดแล้วก็พนักงานบริการดีมากๆเลยนะครับ พามาดูบรรยากาศนะครับผมนี่คือหน้าร้านนะครับผมช่วงนี้ผมก็มาช่วงเทศกาล Pride Month นะครับผมนี่ครับตกแต่งสีสันสวยงามนะครับผม ผมก็มาวันที่ 23 มิถุนายน 2568 นะครับนี่คือทางเดินเข้ามานะครับ ชั้นบนก็จะมีส่วนของที่นั่งด้วยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะ นั่งด้านในหรือว่านั่งด้านนอกก็ได้นะครับ ด้านในก็จะมีแอร์เย็นฉ่ำๆนะครับ แล้วถ้านั่งด้านนอกก็จะบรรยากาศร่มรื่นนะครับมีต้นไม้แมกไม้สวยงามนะครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวแอดตอมจะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ ลัดเลาะไปข้างๆร้านนะครับผม นี่คือด้านนอกนะครับ ก็จะมีน้ำตกแล้วก็มีปลาคาร์ฟนะครับ สวยงามมากครับ ตัวใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆจะนั่งข้างนอกก็ได้นะครับ หรือว่าจะนั่งข้างในก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ผมแล้วก็มีที่นั่งไม่ว่าเพื่อนๆจะ ชอบหลบมุมหรือว่าชอบนั่งข้างบน นั่งข้างล่างและนั่งข้างในแล้วแต่นะครับเพื่อนๆเลือกหาที่นั่งได้เลยนะครับ แล้วก็มีห้องประชุมให้ด้วยนะครับ ห้องประชุมห้องสัมมนาก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆและที่นี่มีที่จอดรถเยอะเลยนะครับ ครับ และตรงนี้ก็เป็นซุ้มนะครับสำหรับเลือกที่จะนั่งนะครับ ผมก่อนที่จะเดินเข้าในร้านนะครับเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศนะครับ การตกแต่งของที่นี่นะครับเพื่อนๆครับผม นี่ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับแอตตอมจะพาเข้าไปในร้านนะครับผม Love Eat Love นะครับผมช่วงนี้นะครับเทศกาล Pride Month นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปนะครับนี่ครับคือเคาน์เตอร์นะครับแคชเชียร์แล้วก็สั่งอาหารด้านนี้นะครับผมสำหรับร้าน Forest Espresso Cafe Bistro and Co-working Space นะครับผมอันนี้ก็คือตู้ของเค้กนะครับผมไม่ว่าเพื่อนๆจะชอบเค้กชนิดไหนก็เข้ามาเลือก ซื้อได้เลยนะครับเพื่อนๆครับช็อกโกแลตนี่ครับ แล้วนี่ก็คือ signature ของร้านนะครับ ขวามือนี่นะครับผมเป็นเค้กช็อกโกแลตนะครับเพื่อนๆ ชื่อว่า Mountain Chocolate Cake นะครับ นี่ครับ น่าทานนะครับแต่ละชิ้นนะครับผมราคาก็ไม่แพงนะครับผม นี่ครับ ที่นี่ทำกันใหม่ๆเลยนะครับเพื่อนอาหารแต่ละเมนูก็รอไม่นานด้วยนะครับเพื่อน นี่ครับลูกค้าก็ทยอยเข้ามานะครับผมไม่ว่าจะมี breakfast นะครับอาหารเช้าก็มีนะครับผม มีให้เลือกหลากหลายเมนูเลยนะครับเพื่อน ผมเปิดดูเมนูแล้วนะครับเมนูเยอะมากๆเลยครับผมด้านหลังนี่ก็จะเป็นทางออกไปห้องน้ำนะครับซ้ายมือเมื่อสักครู่นะครับด้านนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะครับน้ำตกแล้วก็มีด้านล่างก็จะมีปลาคาร์ฟนะครับน้ำใสนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับผมปลาคาร์ฟตัวใหญ่ครับเรียกว่าอุดมสมบูรณ์เลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ เรียกว่าเป็นคาเฟ่ที่ นั่งสบายครับนั่งสบายครับเพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับผม จะพา คนที่รักหรือว่านัดกับเพื่อนหรือว่าจะมาประชุมหรือว่ามา meeting กันได้เลยนะครับสำหรับที่นี่นะครับผม นี่ครับบรรยากาศดีนะครับ ช่วงนี้ผมก็มาช่วง บ่ายๆครับเพื่อนๆช่วงบ่ายๆนะครับ นี่ครับให้ชมธรรมชาติไปก่อนนะครับ ก็เรียกว่าหมู่มวลเมฆไม้นะครับสดชื่นนะครับผมได้ยินทั้งเสียงนกเสียงน้ำตกนะครับเพื่อนๆครับผม นะครับ นี่ครับสวยสวยครับเพื่อนๆครับพาครอบครัวมาได้ครับเด็กเล็กเด็กน้อยก็พามาได้ครับผม มาถ่ายรูปกันมาเช็คอินกันนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับเพื่อนๆครับผม ด้านในก็จะมีลูกค้านะครับทยอยมานะครับหรือว่าเพื่อนๆจะสั่งทางไรเดอร์ก็ได้นะครับมีไรเดอร์มารับนะครับผมก็เข้าไปที่ร้านของ Forest Espresso Cafe Bistro นะครับผมแล้วก็ เลือกเมนูนะครับแล้วก็สั่งทางไรเดอร์ได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่จานนี้ก็จะเป็น signature ของร้านนะครับ signature ของร้านมีเยอะนะครับผมส่วนชามนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้พริกแห้งนะครับผมสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งนี่ไส้กรอกอร่อยมากๆครับแต่ละเมนูนะครับเรียกว่าทำกันใหม่ๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ รับรองถ้าเพื่อนๆมาแล้วเพื่อนๆจะติดใจนะครับสำหรับร้านนี้นะครับผม นี่ครับ ราคาตามมาตรฐานเลยนะครับของร้านนะครับคุณภาพดีนะครับรับรองนะครับนี่ครับควันหอมฉุยเลยนะครับเพื่อนๆทำกันใหม่ๆเลยครับแค่รอแป๊บเดียวนะครับผม นี่ครับ หรือว่าจะพาเพื่อนๆนะครับมานั่งคุยนั่งทำงานก็ได้นะครับในร้านนะครับนั่งนานแค่ไหนทางร้านก็ไม่ว่านะครับเพื่อนๆครับผมนี่คือบรรยากาศนะครับ นี่ครับพนักงานก็สุภาพด้วยนะครับสุภาพบริการดีนะครับผมแล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆนะครับว่าเมนูไหนอร่อยนะครับคุณพี่ชอบทานเมนูไหนบอกมานะครับเขาจะแนะนำนะครับอันนี้ก็คือเฟรนช์ฟรายร้อนๆเลยนะครับเพื่อนๆต่อมาก็เป็นการสั่งเครื่องดื่มนะครับนี่คือเมนูเครื่องดื่มนะครับสั่งออเดอร์ได้เลยนะครับ นี่ครับ มี signature แต่ละ อย่างนะครับล้วนแล้วแต่เป็นเขาเรียกว่าไอเดียนะครับความคิดของทางร้านนะครับแล้วก็มีเมล็ดพันธุ์นะครับกาแฟไม่ว่าจะเป็น ให้คั่วสดเขาก็คั่วให้นะครับเมล็ดพันธุ์ไทยเมล็ดพันธุ์นอกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของครัวซองนะครับผมครัวซองอัลมอนด์นะครับเพื่อนแล้วก็ครัวซองช็อกโกแลตก็เรียกว่า แต่ละชิ้นนะครับผมการันตีนะครับอร่อยจริงๆครับผมส่วนจานนี้นะครับก็เป็น Mountain Chocolate Cake นะครับผมคือ signature ของร้านนะครับ เรียกว่าใครชอบช็อกโกแลตนะครับผมสั่งเมนูนี้ได้เลยนะครับผมส่วนขวามือก็จะเป็นเครื่องดื่มเย็นๆนะครับเรียกว่าเครื่องดื่ม ลูกผสมกาแฟบวกกับผลไม้แล้วก็บวกกับโซดานะครับเพื่อนๆเวลาเราดื่มแล้วก็ให้ความรู้สึกว่าสดชื่นนะครับแบบ fruity นะครับผมมีเปรี้ยวนำนะครับผมเรียกว่าอร่อยครับแล้วก็ไม่หวานเกินไปด้วยนะครับเพื่อนๆครับส่วนซ้ายมือก็จะเป็น Rainbow Rainforest นะครับ Rainforest เรียกว่าเปรี้ยวซาบซ่าชื่นใจนะครับผลไม้ผสมกับไซรัปนะครับเพื่อนๆครับ ชื่นใจนะครับอันนี้คือวิวด้านนอกนะครับผม นี่ครับเวลาเรานั่งนะครับเลือกมุมนั่งได้ตามสบายเลยนะครับ สดชื่นนะครับผม มาแล้วครับครัวซองร้อนๆมาแล้วครับครัวซองอัลมอนด์นะครับผมชิ้นใหญ่นะครับผมและเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในครับมาแบบร้อนๆเลยนะครับผมพนักงานก็เรียกว่าเวฟให้มาใหม่เลยนะครับเพื่อนบอกแล้วนะครับทุกเมนูใหม่นะครับผมและก็อร่อยมากๆเลยครับ โรยอัลมอนด์มาเยอะเลยนะครับเพื่อน และที่สำคัญนะครับไส้ของครัวซองนี่อร่อยมากๆเลยนะครับผมร้านนี้ก็เปิดตั้งแต่ 10 โมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งนะครับผมมาทางเลียบด่วนลาดพร้าว 71 ก็ได้นะครับหรือว่าจะเข้าทางลาดพร้าว 71 ก็ได้นะครับปักหมุดมาเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีที่จอดรถเยอะนะครับผมบอกไปแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอตต้อม Channel ด้วยนะครับที่ไหนมีอะไรดีๆอะไรอร่อยๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆสม่ำเสมอนะครับขอบคุณมากครับมาทานด้วยกันนะครับ